อันนี้ล้านน่าจะล้านต้นต้นล้านหนึ่ง
สี่แสนหกหมื่นกว่า แปดพัน บวกค่าบริการหมื่นหนึ่งเบ็ดเสร็จ สองหมื่น บาท ไอ้ต้นบอกอย่าซื้อก็อย่าซื้อนะถ้าขายได้มีเรื่องใครซื้อมึงเจอกูปุ้มชนคนตายแน่นอน
ต้นไม้ครับ นี่นี่เปลือกไม้ติดอยู่เลย
ทั้งหมดนี่นะครับลูกค้าสามร้อยเจ็ดสิบคันเดี๋ยวผมพาไปดูรถข้างหลังก่อนละกันอย่างสวิฟอย่างเงี้ยลำดับที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เปิด สองแสนห้าหมื่น ปีหนึ่งเก้าป้ายแดงนี่มีเท่าไหร่หกไหม
ป้ายแดงก็อยู่ประมาณหกแสนห้าห้าไปปลายหกแสน
เออตีว่าหกแล้วกันเนาะหกแสนเปิดสองห้าเพื่อนๆแต่ยังไม่รวมแวตนะครับตัวนี้เบ็ดเสร็จเราเปิดรวมค่าดำเนินการด้วยนะครับรวมแวตแล้วก็ประมาณ สองแสนแปดหมื่น หน้าร้านขายอยู่ สี่แสนก็มีเคิร์ฟประมาณแสนสอง
สวัสดีนะเอ็มลุงต้น
โอ้น่ารักมากเลยเอาไปสักหมื่นสองหมื่นไหมอันนี้แปลว่าดูประจำชอบน้าเอ็มลุงต้นชอบชอบชอบเรียนแถบแถบแถบอะไรเงี้ยหนึ่งหนึ่งสองเก้ารถคันนี้ครับ Civic นะครับ เอฟ ดี เอฟ ซี เพราะเราคู่กัน
เดี๋ยวผมถือก็ได้ฮะ เหมือนถ่ายรูปยังไงไม่รู้ยืนนิ่งๆ
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้ล้านน่าจะล้านต้นต้นล้านหนึ่ง
สี่แสนหกหมื่นกว่าป้ายแดงล้านหนึ่งแสนไอ้ต้นบอกสี่แสนหกบวกแวตก็ประมาณห้าแสนละกันเนี่ยเขาขายเจ็ดแสนแปดของผมเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ห้าแสน ห้าแสนก็เจ็ดแสนแปด สองแสนแปดโอ้โห
ก็ไปโดนอะไรมา
โอ้ชนคนตายแน่นอน
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้เฮียคนตาย
เนี่ยพี่เปลือกไม้ยังติดอยู่เลย นี่นี่เปลือกไม้ติดอยู่เลย
สุดยอดเลยพี่ทำสืบได้เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ไง
ไม่อยากไปเถียงมันไหวพี่ อ่ะชัวร์ชนคนตายตู้ ชนคนตายนี่ก็ต้องขายนะตามสภาพลูกค้าอย่าคิดว่ารถนี้ขายไม่ได้นะรู้ใช่ไหมว่าไอ้รถย้อมแมวย้อมหมาย้อมควายเนี่ยคืออย่างนี้
เนี่ยฮะ
อย่างนี้
แย่งกันนะครับอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้แย่งกันนะครับอย่างนี้ซื้อกันหลักหมื่นนะครับแต่ไปขายกันสี่แสนนะครับนี่แหละครับรถย้อมแมวรู้ไว้ซะลูกค้าครับปาเจโร่รถปีใหม่ๆอย่างนี้เราก็มีนะครับรถประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วก็มีปาเจโร่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสปอร์ตต้นบอกเลยป้ายแดงมาล้านสามตัวนี้ขายหน้าร้านต้องมีประมาณเกือบล้านหนึ่งเราเปิด แปดแสนสอง แปดแสนสอง บวกค่าบริการบวกไว้ประมาณ แปดแสนเจ็ด จี ที ตัวพรีเมียมนะครับแลนเซอร์อย่างนี้เราก็มี แปดพัน บาทรถอย่างเงี้ยมึงไม่ควรซื้อรถอย่างเงี้ยมึงซื้อมึงก็บ้าแล้ว
เนี่ยเขากรีดลากจูงออกพี่อยู่เลยหนึ่งพันครับ
รถอย่างเงี้ยไม่ควรซื้อรถอย่างเงี้ยมึงซื้อมึงบ้าคันละ แปดพัน บาทมึงซื้อทำไมรถดีๆไม่กี่บาท แปดพัน บาทแต่ขับได้นะแล้วรถเงี้ยไปซื้อทำไมไม่เอา แปดพัน บวกค่าบริการหมื่นนึงเบ็ดเสร็จ สองหมื่น บาท
ไม่เกินหมื่นห้าถือว่าซื้อได้
อันนี้เบ็ดเสร็จ สองหมื่น ไอ้ต้นบอกอย่าซื้อก็อย่าซื้อนะถ้าขายได้มีเรื่องใครซื้อมึงเจอกูไทอาร์ลูกค้า
ชุดแต่ง
รถอย่างเงี้ยวัยรุ่นโคตรชอบเลยตอนไปเที่ยว อาร์ ซี เอ เนี่ยแล้วไปจีบสาวอ่ะคันนี้แม่ง ได้แต่สวยๆทั้งนั้นเลยบอกให้เลยกระเทย ได้สวยๆทั้งนั้นเลย
จากประสบการณ์จริงใช่ไหม
จริงๆเลยเนี่ยขับคันนี้ได้ตลอดเลยขับบนโบไม่เคยได้เลยแสนสี่
โคตรถูกเลยตัวแรกเลย
สองพันหก
ครับ
รถสิบห้าปีแห่งความหลังพอดีเลยสิบห้าปีตอนนั้นกูเที่ยว อาร์ ซี เอ พอดีเลยตอนที่สามสิบ
โอ้
เอฟ ดี คันหนึ่งโอ้โห เอฟ ดี ซ้อน เอฟ ดี ซ้อนแสนหก ซีวิต เอฟ ดี มีสิบคันไอ้บิ๊กบอกมา แบงค์แบงค์บอกมา เอฟ ดี มีสิบคันแสนกว่าบาทแครี่ สามหมื่น ป้ายแดง สามแสน กว่าครั้งที่แล้ว สามหมื่น แต่จบไป แปดหมื่น นี่เรารายงานตรงๆเลยนะอ่ะ ซี อาร์ วี นี่รถครอบครัว หกหมื่นหกพัน บาทจากป้ายแดงล้านต้นๆเหลือ หกหมื่น กว่าบาทไทเกอร์นะครับเป็นรุ่น ดี โฟร์ ดี นะครับปีศูนย์สาม ห้าหมื่นห้าพัน บาทรถสิบแปดปีป้ายแดง หกแสน กว่าบาทขาย ห้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ อี ศูนย์ นะครับลำดับที่ สองศูนย์เจ็ดหก Highlander นะครับคันนี้ สองศูนย์เจ็ดแปด นะครับเปิดแค่แสนสี่ศูนย์หกว้ายสิบห้าปีเองป้ายแดง เจ็ดแสน กว่านะ Fortuner เขาขายกันล้านสามกูขาย สองแสนเจ็ด เป็นไง สองพันหก ครับลูกค้าก็สิบห้าปีนะครับจากล้านสามเหลือ สองแสนเจ็ด ศูนย์หก หน้าร้านขายอยู่ประมาณ สี่แสน เราขายอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ด ก็ต่างมันแสนสามนะครับ เอช วัน ลำดับที่ไหนต้นลำดับที่ สองศูนย์สี่แปด รถปีสิบเก้า สองปีจากล้านสองเหลือ หกแสน ถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกรดบีพี่เราสวย
วิ่งเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นโล
เจ็ดหมื่นโลแล้วมึงไปซื้อทำไมป้ายแดงให้เขาใช้ไปก่อนสองปีแล้วมึงซื้อถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รถมีรอยนะลูกค้านะต้องเก็บรอยนะอันนี้อันนี้มันมีลงมีรอยนะลูกค้านะน่าจะวิ่งประมาณสักแสนหนึ่งน่าจะวิ่งไปจบสักเจ็ดแสนหน้าร้านตัวนี้ขายต้องมีแปดแสนกว่า ไอ ซี วี ส่งเข้ามาแคมรี่ตัวนี้ลำดับที่ สองศูนย์สามแปด เกรด ซี ไม่มีชนจากล้านสามแม่งเหลือแสนห้าตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ สามแสนห้า เอ็ม จี ลูกค้าเหลือแสนกว่าบาทท่อสี่อันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เดี๋ยวอันนี้เขาแต่งมาจากโรงงานหรือว่ายังไง
แต่งจากโรงงานพี่ อันนี้เป็นสเกิร์ตพี่เป็นชุดสเกิร์ตชุดของ
ไม่จากโรงงานเหรอ
โรงงานที่โรงงาน
แม่งเดี๋ยวนี้เชื่อถือใครไม่ได้นะแม่งหลอกหมดเลยแม่งตันเว้ย แม่งตันเว้ยตันว่ะ เฮ้ยตันนี่นี่ก็ตันดูดิผู้หญิงสมัยนี้เมคอัพต้องใส่แอปเยอะแยะหมดแอปยังหลอกกูเลยท่อก็หลอกกูอีกแล้วกูจะรู้อะไรของจริงของปลอมวะเนี่ยลำดับที่สองศูนย์เจ็ดสอง
เกรดสี่รถไม่ชนนะแต่ว่ารถมันกลับสี
รถกลับสีเป็นสีส้ม
สีแดงครับ
เจ็ด
แดงแดงพี่แดง
ส้มเอาไหมล่ะบ้านกูเรียกสีส้มมึงบอกสีแดงกูเถียงเลยมาอ่ะฉะนั้นสีส้มหรือสีแดงไอ้ต้นบอกสีแดงตาบอดสีมึงอ่ะเจ็ดหมื่นบาทล้านสองคันที่สิบห้า Extender ห้าแสนบาทรถแม่งโอเคเลยนะเครื่องเครื่องนี่ผมลองใช้มาแล้วโอเคเลยปีสิบเก้ารถสองปีป้ายแดงตีว่าแปดแสนกลางแล้วกันเดาๆแปดแสนกลางตัวนี้เปิดห้าแสนก็ถูกกว่าหน้าร้านป้ายแดงมาป้ายแดงนะสามแสนห้าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ